ไอ้ดาวสิพาแลนได้เด้อแม่
ไปเลย
ปาดอุ้ย แล้วนะดาว
ไปเลยลูก
เฮ้ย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 เอาเย็ดจะไรป่ะนี่เอา
เออ
เอา เอายกขาขึ้นบ่แม่นยกขาซะ
เอ๊ะ โอ้ ต้องปวดเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เด่นเด้อหมา
หน้า
ตาไม่ไป
หน้าแดงหมดแล้ว
เออแล้วก่อนแล้วก่อน
ปาดสั่งไหนอีหลีล่ะโอ้ย
เออเอาแล้ว
แม่นบ่ล่ะ บุกร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มานี่มา มา
เอาเขาจะมาบุกร้านก๋วยเตี๋ยว
ดูบน บนสูง
สร้างเสียเดานะ
บน สูงบน
สร้างเสียเดา
บนสูงบนเออสูง มาหวาเพเลื่อนอยู่นั่นเออกล้ามาหวา สูง
บ่เกี่ยวกันได้ล่ะ ตาตาเดียว จำได้บ่นั่น
ตาควง
ดาวจำได้บ่ดาว ขึ้นขี่มึงกล้าขึ้นขี่บ่ขี่ได้บ่
เจ้าขี่วะจะขี่มัน
ฮะ
ต้องกล้าให้คอยขี่วะ
ขี่มึง
เอาเรื่องจะขี่เลย
แม่นบ่ล่ะเสือแม่นบ่ล่ะเอาแล้วขึ้นมึง
สูง สูงมา
แม่นบ่ล่ะ
มาส่งไหนบ่
จักแล้วป้านยกขาขึ้นแล้ววะนี่แม่
โอ้คู่คู่คู่ขากันเนาะเขาคู่ขากันดิ
โอ้ยกูขากันบ่ เอาไปแล้วอุ้ย เอาไปจะได้นั่น
โอ้เลื่อนแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปแล้วบ่นี่
เอาเอาเอาเปลี่ยนเลื่อนแล้ว
เอาอุ้ย อุ้ยคือเริ่มเจ้าของมานี่ โอ้เบนเบนมา
หน่อยนี่ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลี้ยงเลยลุงเลิศ
ฮะ
ต้องฝากเจ้าเลี้ยง
แม่นบ่
เลี้ยงกันอยู่
อุ้ย
อ๋อใหญ่กว่าโน่อีกบ้างกิโน่
อุ้ย มันสิพาแลนไหนดาวสิพาแลนไหนเด้อแม่
ไปเลย
ปาดอุ้ย แล้วนะดาว
ไปเลยลูก
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไป
เอาเจ้าพยานนะเสือ อุ้ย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 แลนนี่นั่นแลนนี่นั่นนั่นนั่น
ไปเลย นิ่งเลยล่ะ
คือหนึ่งตัวที
เอา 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 เอ๊ะ
อย่า
แค่ข้อขึ้นอะไร
จำพี่เสือบ่ได้บ่ลูก
โอ้ ปานสั่งไงเราตัน
ปาดนางเปเรียนั่นบ่ ขี่กลับขึ้นมึงเอาบ่มีขอนี่เอา
เอา
เอาเอาขี่ไปเลยตี
เดินเดิน
ไปอย่าตามข่อยเอาลองขี่ไปคนเดียวมึงเอา
เดินเดิน
ปาดขี่ไปได้เสือน่ะ ปาดเสือตัวคือมีวาสนาได้ขี่ดาว
เรื่องว่า
อุ้ย
ข่อยคิดจะหน่อยแล้วตัวนี้
ขี่ตัวหน่อยแล้วเนาะ ปาดประวัติศาสตร์นะครับคลิปนี้นะ นะ
เดินเดิน
อาเบนด้วย
เดินเดิน เดิน
ปาดอุ้ยแม่มาล่ะเสือ
ยกขาล่ะ
เฮ้ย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 จำพี่เสือมาได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยรถดับเด้อเฮ้ย เฮ้ย เอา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  เอา เอาดาวเอา เด้อ
อ่ายืนบ่นี่ อ่ายืน้
โอ คำพูดเลยลูก
คุณกับพูดลูกคำพูด
เอาเอาเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออไปทัวร์ได้ปะ
จะแกล้งพี่เสือละมั้งอ่ะกลับขึ้นกลับขึ้น
เบนเบนเอาขึ้นไปลูก
ไป
ไป
โอ้ยจกดมมึงจกจกดมมึง
ไป
อ่ะส่งพี่เสือขึ้น ปาด
เออยางดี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 
ยังไงดียังไงดีไปลูกไป
เบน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 
โอ้ยเบียนเบียนเบียน
เออเบนเบนเบน เบนเบน เออ เออนิ่งดีเลย
อืม หนึ่ง
ดาวบุกร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาเอาอย่างนี้ ห่วยไปดมดากสร้างข่อยได้บ่นี่สิพาตัวเรียนได้บ่นี่
บัวแห้ง บัวนี่ออกออกทางได้กินหลังเดียว
หลังเปมาเรียนแล้ว เอาเอา เอาลงบ่นี่
เอา
เอาเย็ดจะไรบ่นี่เอา
เออ
เอาเอายกขาขึ้นบ่แม่นยกขาซะ
เอ๊ะ โอ้ น้องบัวเลย
เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเจอกันเลย
ยังถึงโอ้ ยังเย่
เว้ยเว้ยเว้ย เออหมาจะสั่งคอนเทนต์เด้อหมา
หน้า
ด่าไม่ได้ไฟ
หน้าแดงมาแล้ว
แล้วก่อนแล้วก่อน
เอา
อ๋อ
เอาลงยกขาขึ้น
ยกขายกขา
เออ เอาเออเฮ้ย
เออ
โอ้ยมีการกดสามก็เต้นอีก
อย่าหันแห้งอย่าหันแห้งอย่าเลือดตกใจอย่าหันแห้ง
โอ้ โอ้ยมีการสั่งก็เต้นอีก
ตาตาจะขวงตาจะขวง อย่าหันแห้งดับอย่าหันแห้ง
มึง มึงหน้าตาไหม หน้า
ไม่ยากหรอกไม่ยาก
หน้าซีดหมดเลย
ไอตอนตอนหมาอะไรไหม
ไปไหน
เฮ้ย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 ยาวเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
มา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 
มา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 
เออ จะเอาคอไปถือใครคอยถือมา
อ่ะเพชร
โอ้คือหมาสั่งเลยวะ
ผมขึ้นมาสร้างนั่นบ่
เออเอา
เอ้า
เอา
โอ้เจ้า
เอาสูงบน
เออ
เออบนสูงเออบนสูงเออเอา
แม่นบลาเสือแม่นบลาตาขึ้นเลยเสือ
บนสูง เออหันมาเด้อ
โอ้ คือ
ขาน้ำขาน้ำ
ดาวดาวบอก
ยกขา
ดาวบอกเขาอยู่ด้วยกันสองปีแล้วเป็นยังบอก
เออยกขาเออยกขา เออยกขาดิ
เอาสั่งสั่งสั่งให้แบ้วเดี๋ยวบ่สั่งสั่งนางมึง
ไอ้เบลไหน ไอ้เบลเบิ้งนางลงนางลง
เอา
นางลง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 เออนางลง
เอาเอา เอา
นางลงเร็ว
เอา
เร็วเร็วนางลงเร็วนางลง นางลงอะ
ได้บ่บัดนี้
นางลง
ป้าสั่งได้อีหลีล่ะโอ้ย
เออไอ้เบล
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะเสือ
ขาน้ำขาน้ำ ขาน้ำขาน้ำคอยแลนไปอยู่
ไปแล้วไปอยู่ ป้าด
วิ่งไวนะครับไม่ได้ไปอยู่หน้าช้างนะ ก็จับมือควานจับได้อยู่
นะ เมื่อกี้น่าซีดเลยแม่นบ่
ปุ๊บโดนลงยังไง
ไปบุกลากกันเดียว
ไม่ถ้าถ้าเป็นช้างเด็กกระโดดลงได้
เนาะ
เป็นช้างโตนี่ไม่กล้ากระโดด
ไปยืนญี่ปุ่นไปยืนญี่ปุ่น เพื่อนมันยืนลากกันเดียวเขาปุ่น ไปยังเอาไปใส่
ไปแล้วไป เอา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 
โอ้ยแม่นบ่ล่ะ
เอา
แม่นบ่ล่ะเอาสร้างอยู่บ่ล่ะ
เอา
ออกเด้อเด้อเด้อ
ดึงหูย่านนี่แหละ
มาใหม่ได้อนี่ มาศรีสะเกษ
ดึงหูย่าน กัดหูดิ เอาไม่ไม่ไม่บนสูง ดูว่าสูง
เอาสูง
สูงเออเอา
เอาเอา
เฮ้
รถ
เออนั่งลงนั่งลง
รถ รถเขา
นั่งลง นั่งลง เออนั่งลง
เอานั่งลงยืนนอนลงมานี่
เอ้ ย
อะไรสวัสดีได้อนั่น
ล้วนแล้วล้วนแล้ว
รวดเร็ว
ล้วนแล้ว ไป
ไปใส่ ไปใส่ดาว
ไป ไป
อย่างมาสร้างจังสี่
มาดิมาดิมามา
ไปแล้วนะโอ้ยเจี๊ยด
จับเต่ามาเต่ามา ไปนี่นะลูก
โอ้ย ไปเนี่ยเจี๊ยดละโบไปว่าละโอ้ย
มาแล้วก็มา
โอ้ยอย่าเพิ่งกลับลูกโอ้ยพี่เสือเนาะยังพี่เสือก็เป็นอันก็หยอกคนแห้งแท้ มามาลูกมามาโอ้พี่เสือนี่เนาะ เนาะ
ขวางตายขวาง
ตายอย่ากลัวตายอย่ากลัว
ขวางตายขวาง เย้วนไปกันเหรอวะ
ดมจินมึงซื้อพี่เสือ
ดมดมไปดมไป
จำกันได้บ่ว่าสัน
ดมไปดมไป โอ้แต่หน่อยจนใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่แล้ว
ไปไปเล่นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ พอร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยู่นี่ละ ขอย่ำให้เขา
ลากเดี๋ยวก็ลากของมันไกลนะครับลากของมันไกล
ครับเมื่อกี้วินาที
ผมว่าแล้วแล้วว่างั้น
เปลี่ยนขึ้นมาเรียน
มันหมาหมากัดกันเนาะ เนาะ
เออ
ผมว่าไปอาลาดได้พอ อยู่สิ
อยู่เฉย
ปกติแล้วเราตามมัน ดูสิเนาะ
บ่เสือขึ้นชี้ชี้ดาวได้
มันอยู่ด้วยกันมาโดน
แม่นบ่ ลุงละรุ่นจนว่า ว่าแต่ชี้บ่ได้
เออ เรื่องอยู่มันเรื่องอยู่มันดีอยู่
โอเคแม่นบ่ ว่ามันสิพังร้านก๋วยเตี๋ยวเขาได้นั่นผู้ใดล่ะ เว้ยดาว จำได้อยู่บ่จำกันได้อยู่บ่ ว้ายว้ายว้ายมันสิพังของเขาลูกไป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 ยังเล่นเฮาไป ไปไปมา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  มาลงมา ไปแล้วไปแล้วอ้วนไปแล้วอ้วนไปแล้วว่าซั่น อ้วนไปแล้วยังออกกำลังกายครับ ไปใส่นั่นอ้วนเอา เดี๋ยวไป หาเดินเล่นเฮา มา โอ้ยโจ้ป้าดตกคือถม โอ้ยเบื่อนมาเลยอ้วน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเมื่อกี้ก็เจอคู่จิ้นในตำนานนะ โอ้โหน้องดาวให้ขี่เฉยนะ แต่ว่าดู อ่าน้องดาวเข้ากันดีกับอ่าพี่เจือนะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับท่านผู้ชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หมู่ดาวด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผม น้องดาวสวัสดีครับก่อนเร็วครับสวัสดีครับสวยๆ เออ